จนได้ น้ำชาสวมชุดนี้ขึ้นเครื่องหนีโควิด ดราม่าเข้าเต็มๆจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 หลายคนต่างเฝ้าระวังตัวเอง ป้องกันตัวเองสุดฤทธิ์เช่นเดียวกับนักแสดงน้ำชา ที่ล่าสุดเธอนั้นสวมชุดป้องกันเชื้อ โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมระบุข้อความว่า พ้น 2 อาทิตย์แล้ว กักตัวแล้ว ผลตรวจเป็นลบ ไปไกลๆสักพักนะคะ กลัว งานนี้ไม่พ้นดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งบอกว่าตัวเองนั้นเป็นบุคลากรทางการแพทย์เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าชุดนี้เก็บไว้ให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้งานเถอะค่ะ มันเป็นชุดที่ใช้เก็บ swab มันยิ่งจะทำให้ขาดแคลน เพราะความต้องการที่ไม่จำเป็นมันมากขึ้น ราคาก็จะแพงขึ้นด้วย โรงพยาบาลจะต้องซื้อในราคาที่แพงขึ้นตามไปด้วย เพราะคนบันเทิงทำในสิ่งที่ไม่ควรทำกลายเป็นตัวอย่าง คนธรรมดาเห็นแล้วคิดว่ามันจำเป็นก็จะไปหาซื้อมาใส่กัน โดยรู้เท่าไม่ถึงการงานนี้คนขายสบายไปค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำอย่าหาทำ ควรทำตามมาตรการที่ประกาศอย่างเป็นทางการ พร้อมกับบอกว่าเราต้องช่วยกันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนไทย ทุกคนที่ต้องร่วมมือกันค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม โดยได้บอกว่าที่ใส่เพราะจำเป็นต้องเดินทางค่ะ เลยใส่เพื่อป้องกันตัวเอง และไม่ได้ใส่พร่ำเพรื่อนะคะ อย่าเอาความคิดตัวเองมาตัดสินคนอื่น ถ้าไม่รู้เบื้องลึกค่ะโดยผู้ที่อ้างว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้เข้ามาตอบกลับอีกว่า ที่พูดนี่คือรู้จริงค่ะ เพราะดิฉันเป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ